เปิดความคิดชีวิตงดงามกับตื่นมาฟังข่าว JENUZ News วันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถือเป็นฤกษ์ดีทำการมงคลได้ค่ะ จากการที่ข่าวยอดฮิตติดอันดับในปีที่ผ่านมา เป็นเรื่องของการเลือกตั้งสหรัฐอเมริกานะคะ วันนี้ก็เลยมาตามติดข่าวเกี่ยวกับการแต่งตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาอย่างเป็นทางการนะคะ โดยคณะผู้เลือกตั้งสหรัฐได้ลงคะแนนเสียงให้กับ JOE BIDEN คาดว่าจะถึง สามร้อยหก เสียง และอีก สองร้อยสามสิบสอง เสียงเป็นของโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ โดยทางคณะผู้เลือกตั้งได้จัดประชุมในแต่ละรัฐทั้งหมด ห้าสิบ รัฐ เพื่อหย่อนบัตรเลือกตั้งประธานาธิบดีในวันที่ สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น หลังจากนั้น ยี่สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมา รองประธานาธิบดีไมค์เพน ซึ่งมีสถานะเป็นประธานวุฒิสภาโดยตำแหน่ง ทำการรับมอบใบรับรองผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีอย่างเป็นทางการจากคณะผู้เลือกตั้งค่ะ แล้วก็มีการเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐสมัยที่สี่ ด้วยคะแนนเสียง สองร้อยสิบหก ต่อ สองร้อยเก้า เสียงเป็นของแนนซี่ เพโลซี และนายเควิน แมคคาธี ดำรงตำแหน่งผู้นำเสียงข้างน้อยในสภาผู้แทนราษฎรสมัยที่สอง โดยสภาคองเกรสสหรัฐชุดนี้จะเป็นชุดที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ได้เข้าสาบานตนรับตำแหน่ง และทางสภาคองเกรสจะเปิดประชุมนัดแรกในวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ โดยการประชุมร่วมวุฒิสภาและสภาผู้แทนราษฎรเพื่อนับผลคะแนนการเลือกตั้งประธานาธิบดีจากคณะผู้เลือกตั้ง โดยรองประธานาธิบดีไมค์เพนจะเป็นประธานการประชุม และเป็นผู้ประกาศผลการนับคะแนน โดยผู้ที่ได้รับคะแนนเสียงจากคณะผู้เลือกตั้งไม่น้อยกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ เสียงจากทั้งหมด ห้าร้อยสามสิบแปด เสียง จะเป็นประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐอเมริกา โดยในวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะมีการเข้าสู่พิธีสาบานตนเพื่อรับตำแหน่งอย่างเป็นทางการของว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา เรามาดูนะคะว่าคณะรัฐมนตรีที่ทางคุณ JOE BIDEN ได้แต่งตั้ง ขึ้นมา ทั้งหมด ส่วนมากแล้วก็จะมีความหลากหลายทั้งด้านอายุเพศและเชื้อชาติกันนะคะ โดยมีสี่ท่านนะคะที่เป็นผู้หญิงท่านแรกเป็นเจเน็ตเยเลนค่ะ เจเน็ตเยเลนนะคะดำรงตำแหน่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังซึ่งเป็นผู้หญิงคนแรกที่เป็นประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟด และเป็นผู้หญิงคนแรกที่ได้รับ ตำแหน่งนี้ค่ะ โดยเจเน็ตเองนะคะเป็นนักเศรษฐศาสตร์ค่ะผู้หญิงถัดมาเป็นเดฟฮาเลนค่ะ ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นสมาชิกผู้แทนราษฎรรัฐนิวเม็กซิโกเดฟสร้างประวัติศาสตร์เป็นคนพื้นเมืองอเมริกัน หรือ Native American คนแรกที่ได้รับทำหน้าที่เป็น รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงมหาดไทยและรัฐมนตรีกระทรวงของสหรัฐอเมริกาค่ะ ถัดมานะคะเป็น มาเซียฟัดค่ะ มาเซียฟัดดำรงตำแหน่งว่าการกระทรวงการเคหะและพัฒนาชุมชนเป็นสสรัฐโอไฮโอและอดีตประธานกลุ่มสมาชิกรัฐสภาเชื้อสายแอฟริกันซึ่งมาเซียจะเป็นผู้หญิงแอฟริกันอเมริกันคนแรกที่ได้รับตำแหน่งนี้ด้วยค่ะ และผู้หญิงถัดมาคือเจนนิเฟอร์แกรนโฮม ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน เป็นอดีตผู้ว่าและอัยการประจำรัฐมิชิแกนซึ่งเจนนิเฟอร์เป็นผู้หญิงคนแรก ที่ได้เป็นผู้ว่ารัฐมิชิแกนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ ส่วนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ เป็นของแอนโทนีบลินแคนค่ะ เคยเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงต่างประเทศสมัยบารักโอบามา เป็นประธานาธิบดีและเป็นหนึ่งในที่ปรึกษาของ JOE BIDEN ด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมายาวนานและเป็นคน ใกล้ชิดที่ไว้วางใจกันมาตลอดนะคะ ถัดมาก็คือลอยออสตินดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอดีตนายทหารยศพลเอกสี่ดาวเคยดำรงตำแหน่งรองเสนาธิการกองทัพบกของสหรัฐ ซึ่งเป็นคนแอฟริกันอเมริกันคนแรกที่ได้รับตำแหน่งนี้ด้วยนะคะ ถัดมาก็คือทอมวิลแซกดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรค่ะ ซึ่งเคยดำรงตำแหน่งนี้ขณะที่บารักโอบามาเป็นประธานาธิบดีและเป็นรัฐมนตรีคนเดียวที่ดำรงตำแหน่งถึงแปดปีขณะที่ บารักโอบามาเป็นผู้นำสหรัฐอเมริกาค่ะ ถัดมาเป็นฮาเวียร์เบเซราดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและบริการประชาชน ซึ่งตอนนี้เป็นอัยการประจำรัฐแคลิฟอร์เนียและเคยดำรงตำแหน่ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรัฐแคลิฟอร์เนียค่ะ ถัดมาก็คือพีทบุตติเจตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เป็นอดีตนายกเทศมนตรีเมืองเซาท์เบนรัฐอินเดียนาและเป็นทหารผ่านศึกอยู่เจ็ดเดือนในอัฟกานิสถานโดย พีทได้รับตำแหน่งเป็นกระทรวงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมค่ะ ถัดมาก็คือมิเกลคาโดนาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นอดีตครูใหญ่โรงเรียนที่เคยดำรงตำแหน่งคณะกรรมการการศึกษารัฐคอนเนตทิตันค่ะ ส่วนถัดมาเป็นเดนิส แมคโดนัลด์ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทหารผ่านศึกอดีตเสนาธิการ ทำเนียบขาวและที่ปรึกษาด้านนโยบาย ระหว่างประเทศในสมัยของบารักโอบามา หาเสียงเพื่อเป็นผู้นำพรรคเดโมแครตค่ะ ส่วนสุดท้ายคืออเลฮันโดร มายกาสดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ความมั่นคงมาตุภูมิเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วย ตำแหน่งนี้สมัยที่บารักโอบามาเป็นประธานาธิบดีและอัยการศาลแขวงแห่งสหรัฐอเมริกาประจำแขวงกลางแคลิฟอร์เนียซึ่งอเลฮันโดรจะเป็นชาวอเมริกันเชื้อสายละติน คนแรกที่ดำรงตำแหน่งนี้ และทาง JOE BIDEN ก็กำลังพิจารณาเสนอชื่อบุคคลเข้ารับตำแหน่ง อัยการสูงสุดสหรัฐรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานค่ะซึ่งก็ จะมีความหลากหลายทางด้าน เชื้อชาติอายุและเพศ อย่างมากนะคะเป็นประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาค่ะ JENUZ News และผู้สนับสนุนรายการชีวจิน่าเจมส์ ฝากข่าวไว้แต่เพียงเท่านี้และพบกับข่าวถัดไปได้ค่ะ สวัสดีค่ะ